ส้มลูกยังไม่ได้ขายปลาส้ม
ปลา ฮึบ
ลูกสาวเทพสถิตตาหักแท้ลูกหลา เอฟ ซี คนนี้ชื่ออะไรเนาะคุ้นๆแท้เนี่ย เสื้อแดงๆเนี่ยใช่คนแถวบ้านเปล่า
พิกา
แม่อ่านภาษาอังกฤษบอกเด้อบอกเด้อ
อันนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เอาเริ่มเลยนะคะปลาร้าปลาร้าปลานิล
ต้มมันนิน
ปลาร้าปลานิลนะครับอันนี้ปลาร้าปลานิล
ใช่อาการยังแปดสิบบาท
ราคาแปดสิบบาทครับปลาร้าปลานิลนะครับนี่ปลาร้าปลานิล อันนี้จะเป็นปลาส้มปลานิลนะครับ
มันต้มมันนินค่ะแล้วก็ไป
อืม
แปดสิบบาทครับ
สิบบาท
อืม
อืม ต่อไปจะเป็นปลาส้มปลาจีนนะครับ
เอาส้มมากินนะคะ
ราคาแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ
ราคาแปดสิบบาท ไม่พอ
อ๋อเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ทำงานมาปะน้อย จ้าแม่ทำไม่อายกันนะ
แม่
อันนี้จะเป็น
ทำไงดีอ่ะพี่พลอยมันส่งเราไม่ได้
อันนี้เป็นพริกแกงคุณยายนะครับ
ขายของก่อนลูก
อ่า
ราคาแปดสิบบาทเนี่ย
พี่ก้อง
จ้า
ทำไงดีอ่ะพี่พลอยส่งเราไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเอาไปส่งก็ได้ ไลฟ์สดอื่นก็ได้
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็น ปลา
ปลาตะเพียน
ส้มตะเพียนนะครับผม
อ่า
ราคาแปดสิบบาทนะครับอัน
แปด
ทำแบบ
นี้จะเป็นปลาส้มตะ
สิบบาทเนาะน้องข้าวหยุดกินก่อนสิลูก
จะมา เนาะ
เดี๋ยวติดคอเวลากินแล้วนั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นก้าง
น้องข้าวกินขาไก่
ก้างแทรกเนื้อนะครับก้างแทรกเนื้อใช่ไหม
ตั้งมาเยอะ
ก้างเยอะปลาตะเพียนก้างเยอะใช่
กั้งเยอะแต่อร่อยนะลูก
ทอดให้มันกรอบๆนะครับ กินกินดูก้างด้วยนะครับ ขอซีกินดูก้างด้วยนะ
ไส้กรอก
ไปกินหนูกลางด้วยนะ
ต่อไปเป็น ปลาส้มเอ้ยปลาร้าพุง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนูถาม เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ค่ะเวลาตั้งค่ะคอ เอฟ ซี ทำไงคะ เอฟ ซี บอกว่าก็ทำเหมือนหนูนั่นแหละค่ะเอาข้าว
หนูทำแบบไหน
เอาข้าวมาใส่แล้วก็กลืน
พริกแกงอะไรครับเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ
พริกแกงเผ็ดใช่ค่ะผัดเผ็ด
เผ็ดมาก
พริกแกงเผ็ดนะครับ
แกงอะไรได้หมดเลยค่ะ
ทำน้ำยาขนมจีนก็ได้นะคะ
อ๋อภาษาเข้ามาสวัสดีภาษาค่ะ
ใช่ครับ
พูดถึงน้ำยาขนมจีน
พริกแกงจะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับนี่นะครับ
แม่
อร่อยนะคะพริกแกงคุณยายรับประกันความสะอาดด้วยค่ะไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว
แม่ แม่วันนี้เราทำอะไรกินกัน
พี่ก้องจะให้กินชาบูมั้ง
อันนี้นะครับต่อไปจะเป็นปลาร้าพุงปลาจีนนะครับผม
ใช่
ราคาแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับนี่
ใช่ พี่ก้องเอายังไงเนี่ยหรือว่าจะกินชาบู
อย่าเพิ่งคุยเรื่องกินขายของให้เสร็จก่อนลูกเอาแม่ไม่ได้ซ้อนถุงให้
อันนี้จะเป็นปลาส้มพุงปลาจีนนะครับนี่
เป็นปลาส้ม
ต้องมุงไปจีนนะคะ
ปลาร้าจะเป็น
ราคาเท่าไหร่น้องข้าวบอกกันลูก
แพง ราคาแปดสิบบาทนะคะ
นี่ครับขอโทษเด้อ
เป็นพุงมันนะคะสายพุง
อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นปลาร้านะครับปลาร้าจะอยู่ฝั่งนี้สี
เอฟ ซี บอกว่ารับหนึ่งถุงค่ะ
จะมีข้าวคั่วปลาร้าจะมีข้าวคั่วครับแล้วก็
ใช่
ปลาส้มจะเป็นข้าวสุกนะครับสีขาว
ข้าวสุก
ล้างก่อนทอดก็ได้นะคะ
ใช่
เพราะว่ามันผักเลย
ราคาแปดสิบบาทเลยนะครับ
หนูหนูแนะนำล้างก่อนทอดหรือไม่ล้างก่อนทอดก็ได้นะคะ
ค่ะได
แล้วแต่ เอฟซี
้
เลยนะคะ
ค่ะ
ครับถ้าสนใจสินค้าน้องข้าวก็กดที่ข้อความเพจเลยนะครับทักมาสั่งได้เลยนะครับ
แอดมินพลอยรอตอบอยู่นะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ใช่ครับ
ฮัลโหลไปไหนครับ
นี่ไงขอปลาส้มพุงน้องข้าวหนึ่งถุงมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็ต่อไปจะเป็น
ไม่มีค่ะ
ปลาล้าตะเพียนนะครับเอ้ยไม่ใช่ปลาร้าปลาจีนนะครับ
ปลาร้า ปลาร้าปลาจีน
ปลาจีน
ขอโทษนะครับพูดผุด
ครับ พูดผิด
เอาล่ะ
ไม่จะพูดพูด
และอันนี้นะครับจะเป็นปลาร้าปลาจีนนะครับ
ปลาจีนนะคะเมื่อ
ราคา
ราคาเท่าไหร่ลูก
เมื่อเมื่อกี้พี่ก้องพูดผิด
ราคาเท่าไหร่น้องข้าว
พูดพูดนะคะ
ราคาเท่าไหร่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทเมื่อกี้พี่ก้องพูดว่าปลาปลาปลาส้มมาจีน
ภาษาบอกกำลังอบกุนเชียงน้องข้าวกินเลย
โอ้ขอบคุณครับกินไปดูน้องไปได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น
จ้า
ปลาส้มฟักนะครับ
ใช่
ราคาแปดสิบบาทนะครับปลาส้มฟัก
ใช่ ใครใครสั่งไส้กรอกหนูแนะนำเป็นอบเอาดีกว่านะคะ
อบกับย่าง
ถ้า ถ้าใครมีเครื่องอบอะค่ะอบเป็นย่างอะค่ะ
ใช่ครับ
อร่อยมาก
อันนี้นะครับทอดไฟกลางนะครับจะอร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยมาก ค่ะ
ปลาส้มฟักนะครับไม่อันนี้กินง่ายนะครับปลาส้มฟักผมแนะนำนะครับอันนี้กินง่ายมาก
ของ ของโปรดหนูเลยนะคะ
ของโปรด
ใครที่ไม่เคยกินปลาร้าหรือว่าแบบไม่เคยกินปลาร้าปลาส้มก็ลองเอานี้ไปชิมก่อนได้ครับ จริงมันไม่มีก้างเพราะว่ามันเป็นปลาแผ่นไง
ได้กับฟักแล้ว
มาเป็น
ใช่เราทอดทอดกินง่ายครับอันนี้
นี่ไง ป้าป้าป้าแว่นบอกว่ากำลังสั่งซื้อนะจ๊ะน้องข้าวขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็น โอ้ยแม่แป๊บนึง
เก็บปลายทางเท่าไหร่คะ เก็บปลายทางมีไหม
โอ้ย ถ้า ถ้าเป็นปลาตัว ก็ก็ต้อง ก็ต้องหั่นนะคะ
ครับ
มีปลายทางไหมคะ
ไม่มีเก็บเงินไปทางนะคะ
ค่ะ
ไม่แต่โอนเอาอย่างเดียว
ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่งเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทค่ะ
ค่ะส่งถึงหน้าบ้านเลยไหมคะลูก
ครับ
ต้องถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
โอเ
ครับ
อุ้มไม่กระตอบหลายอย่างจังเลย
ค เอาแม่อ่านคอมเมนต์ให้
อันนี้ต่ออันนี้ต่อไปจะเป็นไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานนะครับ
ไส้กรอกอีสาน
ใช่ไส้กรอกชัยภูมินะ
ราคา
มีกี่อันเนี่ย
คะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่
ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มันไม่พอคิดผิด
ห้าหกเจ็ด
พอคิดผิดยี่
แปด
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
อันนี้ที่น้องข้าวบอกว่าให้ไปอบไปอบนะครับ
ใช
อ่า
อัน่นี้นะครับนี่
ใช้อบเอา
จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับ
ไส้กรอกหนูแนะนำเป็นเป็นอบดีกว่านะคะ
มีมีอันหนึ่งคิดร้อยยี่
ถ้า ถ้า
ลังร้อยใหญ่สองร้อยร้อย
ถ้าที่บ้าน ถ้าที่บ้านใครมี
ยี่
อันนี้จะมีสิบสองชิ้นนะครับ ใช่ครับ
สองสี่หกแปดสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ที่ที่พี่ก้องกับน้องข้าวรีวิววันนั้นแหละ ที่กินกันทั้งหมดจานเลยอะ
อ่า
แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นปลาทูหอมนะครับ
ประตูหอมก็ ก็ก็
นั่นแสดงว่าซีนรั่ว
อันนี้จะเป็นปลาทูมันนะครับนี่
ปลาทูมันสีรั่วหน่อยนะคะ
เอฟซีดูนะครับ ว่าอันไหนมันแตกต่างกันยังไงครับปลาทูมันกับปลาทูหอม ปลาทูหอมก็สีสีมันจะเข้มกว่าดูดู
รสชาติคล้ายกัน แต่กลิ่นมันจะมากว่าเยอะแต่ปลาทูมันมันจะไม่มีกลิ่น
ดูง่ายๆครับ นี่ครับ
แต่ปลาทูมันยังไม่มีกลิ่นอ่ะ
อืม ถุงละเจ็ดสิบบาทลูก
ถุงละเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้สีปลาทูหอมนะครับ มันจะสีเข้มกว่าแล้วก็
ทูหอมจะมีกลิ่นอืม
อันนี้จะเป็นสี
ปลาทูมันก็จะได้
สีปกติ
สีปกติไม่ได้สีเข้าไป
อืมอืม
เจ็ดสิบบาทครับ
อืม
ไม่ได้ใส่
มันไม่ใช่สีหรอกมันเป็นน้ำอะไรทุกอย่าง
ถ้าสั่งต้องทำยังไงคะจีราพรบอก
น้ำอะไร
อ่ากดไปที่ข้อความเพจเลยนะครับแล้วก็
ที่ปักหมุดไว้
ใช่ครับ แล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์ไปเลยนะครับ
อืม
ว่าอยากได้สินค้าอันไหนนะครับสมมุติว่า
อ่า
อยากสั่งปลาส้มฟักก็พิมพ์ไปว่าปลาส้มฟักหนึ่งถุง
อืม
ถ้าสมมุติอยากสั่ง
หรือไม่
ขนุนทอดนะครับ ก็พิมพ์ไปว่า ขนุนทอด กี่ถุงก็ได้นะครับ สมมุติขนุนทอดหนึ่งถุงก็พิมพ์ไปเลยครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินรอตอบนะครับ
สสมมติว่าปลาส้มฟักหนึ่งถุงค่ะก็พิมพ์ไปหนึ่งถุงเลย
อืม อืม ค่ะ
ใช่
สมมติว่าปลาส้มมาจีนหนึ่งถุงก็พิมพ์ไปหนึ่งถุงเลย
อืม อืม อืมอืมสมมุติว่าน้องข้าวหนึ่งหนึ่งคนได้ไหม
ใช่
เฮ้ยมีเดียวให้
ถ้าสมมุติเป็นการง่ายก็คือ ถ้าจะสั่งก็ทักที่ข้อความเพจแล้วก็พิมพ์ที่อยู่เลยครับ
จ้า
จะเป็นการง่ายเลย ใช่ไหม
ขำ
อันไหนน้องข้าวแนะนำต้องสั่งนะคะรับรองอร่อย เอฟ ซี บอกนะผลบอกขอบคุณค่ะ
อืมอันไหนแนะนำนะ
แนะนำดี
น้ำปลาร้าค่ะแนะนำความนัวมากอร่อยมาก
นี่ไง
ใช่ครับ แอดมิน แอดมินรับออเดอร์ถึงประมาณ สี่ทุ่ม ใช่ไหม
พี่พลอย
ขนุน
ถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับตอนคืน
วันนี้พี่พลอยนอนไหน
ไอ้ภาษาบอกว่าขนุน
นู่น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 
ขนุนทอดอร่อยมากหยุดไม่ได้เลยจ้ะเห็นไหมล่ะ
อ่าน โอ้เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
พอกัดไปคำหนึ่งก็คือต้องกินหมดถุงครับ ใช่
อืม ค่าส่งคิดยังไงคะ เอฟ ซี ถาม
ค่าส่งเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
ใช
ตาม
ครับ
่
น้ำหนัก
สอง
ไม่
กล่อง
โล สองโลแปดสิบ
ตามน้ำหนักกล่องนะคะ
แล้วก็สามโลจะเป็นหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
ค่าส่ง ถ้าเป็นราคาเริ่มต้นก็คือเจ็ดสิบบาท หนึ่งโลถึงโลครึ่งครับ เจ็ดสิบบาท ถ้าสองโล
น้ำหนักกล่อง
เนี่ยพี่ก้องตอน
สองโลก็จะเป็นแปดสิบ ถ้าสามโลก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทครับ
อืม
ใช่
เล่นกล่องใหญ่ชอบกล่องกล่องสอสวยมาก
อ่า มันจะได้เวลาปิดแล้วใช่ไหมน้องข้าว
เชี่ยว
ใช่
ใช่
คุยเอฟ
แน่นอน
ซี หน่อย
ดาวได้เท่าไหร่ลูกดาวขอบคุณดาว
ขอบคุณดาวหกร้อยยี่สิบสี่ดวงด้วยนะครับ
โอเค
ไม่ดิ อะไรอ่ะ ขอบคุณดาวหกแสนสองหมื่นสี่พันดวง ขอบคุณครับ
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ด้วย
โอ้เยอะเกินอ่ะ
ใช่โอ้โห โหหกแสนเลยอ่ะโหเยอะขนาดไหนอ่ะ
งงมาก
งงมากเลยหัวฟูเลยอ่ะ
หัวอีกย้อย
ขอบคุณดาวทั้งหกล้านดวงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ป้าไก่บอกว่าขอลายเซ็นน้องข้าวหอมส่งมาให้พัสดุด้วยถ้าซื้อเกินสามร้อยได้ไหมอ่ะ ถ้าลูกค้าสั่งของหนูจะเซ็นได้ไหมลูก ไหนอันนั้นกล่องนั้นไปไหนแค่ เอฟ ซี เขียนให้ เอฟ ซี ดูหน่อยดิอร่อยจริงค่ะสั่งสองรอบแล้วป้าน้าผลบอก
พี่กอง
เออนี่มาจ๋า
มาเอาเอานั้นมา
อันนี้เก็บไว้
สมุดอะ
เราจะไม่ปิดไลฟ์เหรอ
เอาเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ดูก่อน
ลายเซ็นต้องมีคำว่าข้าวคำเดียวใช่ไหมอะ
ใช่
ในกล่องอะนะให้พี่ก้องเอามาให้ดูดิ
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวรอดูดีกว่างั้นอะ
อืมรอดู
ในกล่อง
รอรอรอดู
ได้ดูได้ดูช่องอยู่เปล่าน้องข้าวเขียนบวกเลขได้
ไม่ เอางี้ถ้า เอฟ ซี สั่งถึงก็เดี๋ยว
อ่า
เอฟ ซี คนนั้นก็ได้ดู
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยหยิบถึงอะ
แข่งไงเนี่ย ไม่ปิดไลฟ์เหรอหนูไม่ไปกินชาบูเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่ากวน
อยากอวดอะ
บอก เอฟ ซี ไปดูใน
ช่อง YouTube
YouTube ก็ได้
ช่อง YouTube เลยน้องข้าวเขียนบวกเลขได้ด้วยเขียนเลขเป็นด้วยนะช่อง
ใช่
ดูนะ
YouTube วันเนี้ย
ดูนะเดี๋ยวน้อง
น้องข้าวนี่ใครอะภาษาอังกฤษตัว P A E เนี่ยดูดิ P E P A E
พี่เป้ใครอ่ะ
เป้ป่ะ
ใช่
ใช่ไหมลูก น้องข้าวไม่อ่านภาษาอังกฤษเลยอะ
อืม
อ่ะ
อย่าลืมเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ใน TikTok นะคะแม่เปิ้ล เอฟ ซี จะได้ตามไปดูถูกช่องยังไงก้องไม่เข้าใจก้อง
อย่าเปลี่ยนให้
อ่าโอเค
หมึกมันเยอะหมึกมันเยอะ
เขียนอะไร ทำไมไม่เขียนน้องข้าวอ่ะน้องข้าวจะเขียนน้องข้าวไม่ใช่เหรอ
คุณ
เขียนขอไข่
อันนี้
ลบ
ไอ้ลบให้
ขอไข่เขียนลายเซ็น เอฟ ซี ดูก่อน
อ่ะ
อ่าขอไข่ แล้วก็สระอา วอแหวน
ตัวเล็กๆเออ
แล้วสอนน้องเขียนไม่โทรตรงหัวขอไข่
ไม่โทร ไม่โทรอยู่บนหัวของไข่หัวของไข่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวน้องข้าวจะเซ็นให้นะคะเดี๋ยวน้องข้าวฝึกเขียนชื่อได้คำเดียวคือข้าวนะคะ
แบบไหนอะ
อืม ปกติน้องข้าวจะชื่อข้าวคำเดียวนะคะน้องหันให้ไอซีดูสิคะ
นี่แม่ นี่นะคะ
ลายเซ็นหนูหันไปให้น้องหันดู
อือหือ
นี่คือลายมือน้องข้าวนะคะโดยที่มีใครจับ
ขอไข่ไม่โท สาราวแหวนขอหีบด้วยสิ
ไม่ต้องไม่ต้องแค่นั้นพอเขียนคำว่า
ไม่มี
ขอไข่
ข้าวคำเดียวก่อน
แค่นี้ก็
ไม่โท
ลูก
จะเต็มหน้ากระดานแล้วน้องข้าว
อืมแค่นี้ก็เต็มนะลูกอ่ะโชว์ เอฟ ซี ยัง อื
ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเขียนผ่านก่อนพี่ก้องผ่าน
ม เอฟ ซี บอกขอกัดแก้มหน่อยค่ะ ผ่านยังไงอ่ะ
นี่
อ๋อถูกอ๋อขีดูถูก
ถ ก คิดถูก
<laughs> ป้าไก่ป้าไก่ให้ดาวเลย
กล้องกล้องกลับหัวมองมองไม่เห็นหรอก
เหรอ
มันสลับมันกลับด้านกัน
เงามันกลับด้าน
ถูกอ่ะ
เอฟซี บอกว่าเอฟป้าไก่ให้ดาวดวงบักใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณครับ
นั่งดีๆด้วยกรุณานั่งดีๆด้วยสาวน้อย
ปิด ปิดฝาด้วย
เดี๋ยวบอกออก มาเราจะมาสวดมนต์กันแล้วเวลาไลฟ์ก่อนสิบนาที
เอาทำไมไวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินชาบูจะดึกเดี๋ยวกินชาบูจะดึก ได้นะคะใครสั่งสินค้าก็บอกบอกแอดมินพลอยนะคะบอกให้น้องข้าวเขียนลายเซ็นใส่ให้ด้วยได้นะคะ
พลอยวันนี้พี่ไปนะนี่
ขอได้นะคะ
ปกปกปก
อ่ะน้องข้าวเดี๋ยวเตรียมตัวสวดมนต์กันลูก มา
อ่ะ สมมติเลย
เริ่มสวดมนต์ลูก
อืมทำไปได้ด้วยดิ
หันหน้ามาหา เอฟ ซี สิลูก หันตามพี่ก้องจังก็ให้มาอยู่ชนกับพี่ก้องเลย
อาลา
อืม
สัมมาสัมพุทโธ
โธ
ภะคะวา พุทธังวะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ
มองกล้องด้วยไม่ต้องมองป้าพลอย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สร้าง
สังสังนะมามิ
คลัง
เอาแล้วสวดมนต์ไม่ถูกแล้ว
เออ
สังฆังนะมามิ อัญชเลวันทาอภิวาทอัญชเลวันทาอภิวาท อัญชเลวันทาอภิวาทสาธุขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆ
นั่งดีๆหัวออก
และมีเงินมีทองเยอะๆและมีกิจการรุ่งเรืองมีรุ่งเรืองเช่นกันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้หาย
ป้ายุพิน
ให้ ให้มีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ ให้ปลอดภัยจากโควิดขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วย
จ้า นภัสสวัสดีค่ะ โอม
มีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสาธุอนุโมทามิ
ไก่
โอเค
ป้าไก่บอกว่าโอมชาบูสาธุโอมชาบูสาธุ วันนี้จะบอกอะไรน้องไปตลาดนะน้องไปกินขนมอะไรที่เป็นไส้นิ่มๆอ่ะ
บ๊ายบา
บ่ายสี่ยัง
ย
บ๊ายบาย
ฝันดีด้วย
ฝันดีครับ
ฝันดีค่ะ
เจอกัน
เจอกันพรุ่งนี้นะคะแต่ไม่เห็นพี่ก้องพี่ก้องกลับแล้ว
เจอกันหนึ่งทุ่มนะครับบ๊ายบา
พี่ก้องจะกลับโอ้โหลูกหลอนลูก
ย
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก